ญาติยื่นเงินสด ห้า ล้านไม่เป็นผล ใบเตยสุธีวรรณ นอนคุกต่อหลังศาลยกคำร้องปล่อยตัวชั่วคราว ครั้งที่สองเกรงจะหลบหนี อัปเดตล่าสุดคดีใบเตยสุธีวรรณหลังโดนจับกุมตัวพร้อมสามีดีเจแมนในคดีฉ้อโกงแชร์ฟอเร็กซ์ลบ สาม ดีกับพวก จำนวนสามข้อหา ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางและตัดผมสั้นตามกฎระเบียบเรียบร้อย แล้ว อีกทั้งได้รู้ข่าวเรื่องภูมิแฟนน้องชายใบเตยเสียชีวิตอาการใบเตยไม่ค่อยดี ช็อกมากเพราะรู้จักกันมาเกินสิบปีและคอยช่วยเหลือกันมาตลอด เจ้าตัวสะเทือนใจมากและได้นั่งสวดอุทิศส่วนกุศลให้จากในเรือนจำตามที่รายงานข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยทางด้านผู้สื่อได้รายงาน ก่อนหน้านี้ญาติของนักร้องสาวเคยยื่นคำร้องเป็นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาทขอปล่อยชั่วคราวมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ว ในวันที่พนักงานอัยการนำตัวมายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญา แต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก ส่งผลเสียหายวงกว้างพฤติการเป็นเรื่องร้ายแรง และจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรม หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี ทำให้ขณะนี้ใบเตยยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางเหมือนเดิม